หลายคนอยากรู้จากกุชชี่อย่างเงี้ยทำไปเท่าไหร่
ไม่ถึงแสน ระบบน้ำใช้ปั๊มปกติ 2,000 กว่าบาท
จริงเหรอ
ใช่ แล้วก็เสียบปลั๊กให้เขาต่อ เราไม่ได้เน้นให้ว่ายน้ำเราเน้น1แช่ได้2หลานเล่นได้ เราปล่อยน้ำได้ ใช้น้ำปกติได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าปกป้องบางทีสระบ้านเขาลึกเนี่ยเขาอยากเล่นน้ำเราหลานมาเราก็เปิดน้ำประมาณแค่นี้เงี้ยฟังก์ชันสำคัญที่สุดได้อย่างบ้านเนี่ยเวลามีน้ำอ่ะมันจะรู้สึกเย็นนะมันจะมีไอระเหยของมันเพราะฉะนั้นพอบ้านมันมีน้ำโทษนะคะคุณ เกรงใจคอลีนดิฉันด้วย ไปหาบ้านที่สร้างสระก็จะเป็นสระติดสวยปูนเปลือยเลยขอบสระอันนี้ยากสุดทุกคนใช้ขอบกระเบื้องไปขอบสระบางคนบ้านเนี่ยมันเป็นน้ำเกลือสระยาวๆว่ายได้โรงแรมที่ไหนก็มี
โทษนะครับบ้านผมไม่ใช่น้ำเกลือครับบ้านผมน้ำแร่
นะ ก็ได้แค่นั้นแล้วยังไงก็เอาเงินไปลงตรงนั้นเงินเอาไปทำอย่างอื่นได้ให้แม่ให้พ่อให้เอาไปเที่ยวแล้วเอามาไว้ในน้ำที่ไม่มีประโยชน์สิ้นเปลืองตรงนั้นไปทำไม ต่ำกว่าแสน
ประหยัดมากอะ DIY มากเลยอะ
เวลาเราสร้างบ้านเราอย่าลืมนะบ้านจะสวยต้องมี feeling คือ homey คืออยู่จริงบางทีจัดบ้านมันสวยมันถ่ายรูปมันสวยแต่ feel มันไม่ใช่มันไม่ได้บ้าน
ของที่ใครๆก็รู้เพราะแขชอบโพสต์ลงอินสตาแกรมเสื้อนักกีฬาวอลเลย์บอลทีมชาติ
อาจจะเป็นคนเดียวในประเทศไทยที่มีครบ7เซียนเลย
อันนี้เท่าไหร่วิลาวัน
พี่กิมให้ด้วยใจ
อันนี้ด้วยใจไม่ได้ประมูลนะปลื้มจิตนี่โดนไปเท่าไหร่
อันนี้ด้วยใจ
อันนี้ด้วยใจเหรอ
ใช่
ไม่ได้ประมูลนะ
หนูไปนั่งเฝ้าสนามวอลเลย์บอลนะแรกๆอ่ะไปแล้วก็ไปนั่งอย่างเงี้ยนั่งให้แบบฉันเป็นแฟนคลับฉันชอบขี่มอเตอร์ไซค์ไปอยู่ที่นี่เอาขนมไปเอาทุกอย่างไปอันนี้ของยายนาแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชั่นแบบว่าเสื้อตัวล่าสุดอันนี้ด้วยใจ
พี่ปู
10,000
อัมพร
ด้วยใจ
ด้วยใจอนุมา
20,000เหมือนกัน
20,000 นี่ 40,000 แล้วนะแต่เงินเข้าไปทำบุญใช่ไหม
ใช่
และนู่นเลยนุสลา
รุสลาซาร่าอันนี้50,000
50,000
ซาร่า50,000ไม่เคยมีนักกีฬาระดับโลกคนไหนตีใส่หน้านุสลาได้แต่ดิฉันทำได้
เงินแน่ และรัศมีแขอันนั้นเท่าไหร่
อันนั้นได้มาตอนไปลงกับเขาตอนเล่นเจ็ดเซียนแต่หนูแต่งเป็นคนกระลาย
อ๋อ